สวัสดีค่ะทุกคน Paa Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา วันนี้เราจะมาเม้าท์มอย มาพูดคุยกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็น อายุ 50 อัพเนี่ย หรือ 50 บวกนี่ จะหาสามีฝรั่งได้ไหม หรือหาแฟนฝรั่งมาทำไม หาสามีฝรั่งมาทำไม มาเลี้ยงดูหรือมาเป็นคู่ชีวิต นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในประเด็นนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ จากความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็จากการที่ได้ยินได้ฟัง นะคะ แล้วก็ได้เจอมา ผู้หญิงอายุ 50 ปีอัพ จะมีโอกาสหาแฟนฝรั่งได้ไหม มีค่ะทุกคน Paa Myra แต่งงานรู้จักกับลุงจรก็ตอนที่อายุ 50 กว่า นะคะ ตอนที่ เกษียณแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ 55 ก็เกษียณกันแล้วก็มีนะคะสำหรับ Early Retire Paa Myra ก็เจอกับลุงจรตอนที่ Paa Myra อายุ 50 อัพ 50 กว่าปีแล้วนะคะ ในสมัยก่อน นะคะ เราจะหาสามีฝรั่งได้จากที่ไหน การที่จะได้แฟนฝรั่งหรือ ได้สามีฝรั่งเนี่ยนะคะ เราจะต้องไปที่แหล่งที่มีฝรั่งเยอะๆนะคะ แหล่งไหนล่ะที่มีฝรั่งเยอะๆ เราก็ไปที่นั่นนะคะ อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพัทยานะคะ หรือว่าภูเก็ต นะคะ หรือกรุงเทพหรือ ที่ใดๆก็ตามนะคะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีฝรั่งไปเที่ยวเยอะๆ เราก็จะเจอฝรั่ง คือในสมัยก่อนนะคะ เว็บหาคู่นี่ยังไม่แพร่หลาย ถ้าใครมีญาติที่แต่งงานกับฝรั่งนะคะ มาอยู่ต่างประเทศ ก็ให้เขาติดต่อหรือหาให้ได้ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เว็บไซต์ หาคู่ ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ด <laughs> เยอะมาก เราสามารถที่จะไปเลือกเอาได้ว่า ชาติใดประเทศไร หรือ อายุเท่าไหร่ นะคะ เราสามารถที่จะเลือกเอาได้ พูดถึงเว็บหาคู่เนี่ยนะคะ มันก็มี หลายแบบนะคะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็ไม่ฟรี แต่ถ้าจะให้ดีก็ไปเลือกเอาแบบที่เสียตังค์จะดีกว่านะคะ เสียตังค่า member ค่าสมาชิก ค่าเข้าไปในเว็บไซต์มันจะชัวร์กว่า เพราะว่าเรามีโอกาสเจอคนดีๆ เราเลือกเอาได้ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกแล้วไปทักคนนู้นคนนี้ได้ นะคะ ไปชี้เอาได้พูดง่ายๆนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ชี้นะคะ ทักทายพูดคุยแล้ว จะสานต่อไปได้ไหม มันก็จะเป็นความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนนะคะ ทีนี้มาพูดถึงในปัจจุบันนะคะที่มีเว็บไซต์มากมาย ก็อย่างเช่นมีทั้ง ถ้าเสียค่าสมาชิกแพงก็มีโอกาสที่จะได้คนดีมีคุณภาพมากขึ้น นะคะ แต่ถ้าฟรีก็ระวังพวกสแกมเมอร์พวกแก๊งหลอกลวง พวกนี้นอกจากจะ เข้าไปอยู่ในเว็บหาคู่แล้วก็ยังอยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่น ชอบไปทักนะคะตาม Facebook ต่างๆ อันนี้ระวังให้ดีเลยนะที่ไปทักตาม Facebook เนี่ยนะคะ ที่ได้ยินที่เป็นข่าวใหญ่ในเมืองไทยนะก็คือผู้หญิงไทยถูกหลอกนะคะเสียเงินไปหลายล้านหลายสิบล้านก็มีนะคะ คือมาในมาดของนายทหารผู้โก้หรู แล้วก็นักธุรกิจร้อยล้านพันล้าน หรือมาในมาดของ สถาปนิกหรือวิศวกรบริษัท น้ำมันต่างๆนะพวกนี้นะคะ ไปแอบอ้างเอาชื่อแล้วก็เอารูปภาพคนอื่นมาใส่โปรไฟล์ของตัวเอง เพื่อให้ผู้หญิงสนใจ เพื่อที่จะให้เหยื่อตายใจ แล้วก็หลอกลวงได้ง่ายอันนี้เราก็ต้องระวังนะคะ ทีนี้อย่างวัย 50 อัพ หรือวัยเกษียณ นะคะ อย่าง Paa Myra นี่ก็อย่างที่เคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนว่ามาแต่งงานกับลุงจอนี่อายุ 50 อัพแล้วนะคะ แต่กรณีของ Paa Myra พูดตรงๆคือไม่เคยเข้าไปในเว็บหาคู่นะคะ การที่ได้รู้จักแล้วก็แต่งงานกับลุงจอนก็คือมีญาติแนะนำให้ค่ะ เพื่อนๆหลายคนที่ ผ่านเว็บหาคู่ก็ได้แต่งงานกับคนดีๆ แล้วก็มีชีวิตที่สะดวกสบายกันหลายคน บางรายเนี่ย เจอนักธุรกิจก็มีค่ะ มีคนหนึ่งที่เคยได้ยินนะคะ ที่เคยเห็นนะคะ อายุ 60 กว่าแล้วนะคะ ก็เจอกันในเว็บหาคู่ เขาเจอผู้ชายคนนั้นเว็บหาคู่ ผู้ชายก็เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย เขาก็มีชีวิตที่ สะดวกสบาย นะคะ แล้วก็หรูหรา ทีนี้ เพื่อนๆหลายคนที่อาจจะ เกษียณแล้วนะคะ หรือกำลังจะเกษียณนะ ถ้าอย่าอยู่คนเดียวเลย อยู่คนเดียวมันเปลี่ยวใจ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเพื่อนนะคะ หาเพื่อนมาเป็นคู่ชีวิต หาเพื่อนแก้เหงา นะคะ สมัยก่อนนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานกับลุงจร เราก็ เหมือนกันนะคะ ให้ รู้ ใครที่มาจากต่างประเทศก็บอกหาแฟนให้หน่อยสิ นะคะ หรือใครที่มีแฟนฝรั่งก็บอกหาแฟนให้มั่งสิอยากได้อะไรเงี้ย นะคะ ก็ให้คนนู้นคนนี้หาให้ แต่หาจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้สักที <laughs> เจอใครก็หาให้หน่อยสิหาให้หน่อยสิก็ไม่มีใครเขาหาให้เขาบอกเขาก็รับปากว่าจะหาให้แต่หาให้ไม่ได้สักทีทีนี้พูดถึงเพื่อนๆที่กำลังจะเกษียณ หรืออยู่คนเดียวเปลี่ยวใจอยากมีแฟนต่างชาติหรือมีแฟนฝรั่งนะคะยังไม่สายเกินไปค่ะ ถึงจะอายุ 50 อัพ หรือ 60 ก็ยังมีโอกาสนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ก็คือ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ต้องไปกังวล ส่วนประเด็นที่สองว่า เอ๊ะหาแฟนฝรั่งนี่ จะหามาเป็นคู่ชีวิตหรือหาคนเลี้ยง อ้าว อันนี้นะคะพูดตรงๆนะ Paa Myra นี่ตอนแรกที่หาแฟนฝรั่งเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะหาคนเลี้ยงนะ คือ คิดว่าอยากหาเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยากหาคู่ชีวิตเพราะว่าเราอายุเยอะลูกๆก็แต่งงานไปแล้วนะคะแยกย้ายมีครอบครัวกันไปหมดนะคะเราก็อยู่คนเดียวเราก็เหงาเราก็อยากมีแฟนนะคะซึ่ง อยากจะมีแฟน ฝรั่งพูดตรงๆอะนะอยากมีคือเราก็เคยมีแฟนแล้วแต่ว่าเราเลิกกันไปนานเราอยู่คนเดียวมานานเราก็อยากจะมีแฟน ใหม่นะคะ ทีนี้ เราก็คิดว่าโอเคตัวเราเองก็มีธุรกิจนะคะแล้วมีรายได้เราเลี้ยงตัวเองได้ถึงไม่มีใครมาเลี้ยงเราก็เลี้ยงตัวเราเองได้ ในเมื่อก่อนนี้นะคะ ก่อนที่จะมาแต่งงานกับลุงจร แต่ตอนหลังคำที่ว่าหาเพื่อนหาคู่ชีวิตอย่างเดียวไม่ใช่ ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ สามี ก็ต้อง support เราต้องดูแลเรา เพราะเราไม่มีรายได้ ตอนนี้ก็อยู่ได้เพราะสามีเลี้ยงนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งลูกชายนะคะก็ส่งเสียให้ นะคะ ก็เลยโอเครอดตัวไป เอาคิดดูว่าอายุตอนนี้นะคะ Paa Myra ถึงจะอายุ ปูนนี้แล้วนะคะก็มีคนเลี้ยงนะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็คุยกันแค่นี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย